หลังจากหว่านปุ๋ยรับรวงข้าวไปแล้วเมื่อวันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้มาอัปเดตให้ดูอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งเป็นวันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ให้พี่น้องได้ดูให้จุใจไปเลยนะครับ เป็นข้าวที่งามมากสำหรับปีนี้ ในพื้นที่ที่หว่านเอาไว้ ยี่สิบ ไร่นะครับ ที่เห็นกว้างใหญ่ไพศาลนั้นมีหลายเจ้าด้วยกันเขาเรียกหอมมะลิ หนึ่งศูนย์ห้า ครับ ปีนี้เป็นข้าว หอมมะลิ หนึ่งศูนย์ห้า นั้นจะงามมากทีเดียว การดูแลก็เท่าที่อธิบายมาแล้วคลิปที่แล้วจะไม่อธิบายซ้ำ เดี๋ยวพี่น้องจะเบื่อ แต่ให้ดูบรรยากาศตอนเช้าประมาณสัก เจ็ดโมงเช้าก็แล้วกัน แดดยังไม่ออกนะครับ เมฆครึ้มนะครับ วันนี้มีเมฆนะครับ นี่ให้ดูยามเช้าอีกครั้งหนึ่ง เป็นการอัปเดตให้ดู ส่วนฝั่งนู้นก็เป็นที่พักอาศัยคือคือกระท่อมนั่นเองจะปลูก หลากหลายอย่างด้วยกันปลูกยางนา ไม้พยุง ไม้ประดู่ ไม้ชำชัน ไม้ หลากหลายอย่างนะครับ เป็นไม้ป่าผสมผสานกับ กล้วยมะม่วงมะพร้าวนะครับ ซึ่งเป็นพืชที่มีผลกินได้กับไม้ป่าผสมผสานกัน อย่างน้อยนกก็มีที่เกาะที่อยู่ของนกที่อาศัยของนกนั่นเองนะครับ ตื่นเช้าขึ้นมาหรือว่าตอนเย็นก็จะได้ยินเสียงนกร้อง นั้นก็นกเป็นเพื่อนนะครับ เพราะฉะนั้นป่าในปัจจุบันนี้ก็จะน้อยลง เพราะฉะนั้นเราปลูกป่าผสมผสานกับ พืชยืนต้นที่เราปลูกด้วยนะครับ นั้นก็ปลูกพืชผักผลไม้ที่กินได้รวมถึงไม้ป่า ไม้ป่าปลูกทุกอย่างนะครับ ไม่เฉพาะไม้ประดู่ไม้พยุงไม้ หลากหลายอย่างที่ปลูกลงไปนะครับ ให้เป็นป่าไว้ก่อน ตอนแรกคิดว่าเป็นไม้ร่มเงา แต่เมื่อปลูกไปแล้วมันก็อุดมสมบูรณ์สร้างความร่มรื่น และภายในกระท่อมที่อยู่ตรงนั้นก็เต็มไปด้วยบ่อน้ำ ตรงกลางเป็นบ่อใหญ่ แล้วก็รอบๆสวนก็เป็น คลองไส้ไก่ และมีน้ำตลอดทั้งปี เพราะฉะนั้นมีปลากินตลอดทั้งปีนั่นเองนะครับ โดยหลักๆแล้วก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดู สามร้อยหกสิบองศาเลยครับ บนให้ดู นะครับ ก็เป็นการอัปเดตหลังจากหว่านปุ๋ยรับรวงเข้าไปแล้วเมื่อวันที่ สิบห้า นะครับ เดี๋ยวมาดูอีกครั้งหนึ่ง ดูให้จุใจไปเลยนะครับ นี่นะครับ สวยงามทีเดียวครับ ปีนี้หวังอย่างยิ่งว่าราคามันจะดีขึ้นมาด้วยนะครับ การหว่านปุ๋ยรับรวงข้าวก็ช่วยเพิ่มให้เม็ดเต็มและก็มีน้ำหนักนะครับ เพิ่ม รวงให้ใหญ่ขึ้นนะครับ ครับ แค่นี้พอครับ สามนาทีด้วยกันนะครับ